นี่ครับเดี๋ยววันนี้จะมาลองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของ Pertamina ตัวนี้ครับ Enduro ลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไง
ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านแล้วครับ เดี๋ยวมาถ่ายน้ำมันเครื่องอันเก่าออกก่อนแล้วก็เดี๋ยวใส่ของตัวนี้ครับ ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ Enduro ครับของ Pertamina อันนี้ตัวเก่าที่ถ่ายออกมาก็ยังไม่ถือว่าแย่มากครับ เพราะว่า ผมเพิ่งใช้ไปไม่กี่พันโลเอง น่าจะประมาณ สองพัน กว่าโลเอง เดี๋ยวมาลองตัวใหม่ดูครับ น้ำมันตัวนี้ค่อนข้างมีกลิ่นก็กลิ่นหอมๆอยู่เหมือนที่เขาบอกเลย นี่ครับน้ำมันมันจะเป็นสีออกฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินใสๆสวยดีครับมีกลิ่นค่อนข้างหอมเลย ตอนนี้ก็ใส่ไปหนึ่งลิตรแล้วอันนี้ขวดที่สองรถผมใช้อยู่ สองจุดห้า ครับ ก็วันนี้ไม่ได้เปลี่ยนกรองน้ำมันสีสวยมาก สีน้ำมันข้างในมันก็เป็นฟ้าๆเข้มๆเลย ตอนนี้เปลี่ยนมาแล้วครับ เพิ่งออกจากร้านมาเลย ก็รู้สึกว่าตอนนี้นะ เกียร์มันแบบนิ่มอ่ะมันลื่นๆโอเคนะสำหรับสำหรับตอนที่เปลี่ยนมาตอนนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวต้องลองใช้ดูไปสักพักก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะจับความรู้สึกแล้วบอกอีกทีนึง คือเกียร์มันแบบเข้าแล้วมันฟุบฟุบเลยมันมัน มันลื่นมันมันเฉือนดีอะ แต่มันนุ่มๆบอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูก คือความรู้สึกเวลาเข้าเกียร์แล้วมันดีนะ เดี๋ยวต้องลองความเร็วลากๆดูสักพักหนึ่งก่อนว่า มันจะโอเคไหมเครื่องสั่นหรือเปล่า สำหรับน้ำมันเกรดราคาอย่างนี้นะความเร็วในการใช้เดินทางของผมก็จะใช้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆครับ แต่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบก็เต็มที่ก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนิดๆแหละแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณเนี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอะไรเงี้ย ก็ความเร็วจะใช้แค่ประมาณนี้ครับไม่ได้รีบเดินทางอะไรเร็วมากขนาดนั้น
คือรถผมมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งครับคือน้ำมันเครื่องมันจะหายตอนนี้ใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้มาประมาณ หนึ่งพัน กิโลละ ส่วนใหญ่ที่ หนึ่งพัน กิโลที่ใช้เนี่ยจะเป็นทางขึ้นเขาลงเขาซะส่วนใหญ่ ขึ้นอยู่ภูทับเบิกเขาค้ออะไรเงี้ยแล้วก็วนๆไปเลยคือมีแต่เขาเดี๋ยวขึ้นเขาเดี๋ยวลงเขาใช้รอบค่อนข้างสูง น้ำมันเครื่องยุบไปนิดเดียวครับ ยุบไปแค่นิดเดียวเลย ถือว่าโอเคนะสำหรับตัวเนี้ย ตอนนี้รถผมมันก็เกือบแสนโลแล้วก็ มีปัญหาที่ผมบอกแหละปัญหาน้ำมันเครื่องหายเป็นปกติอยู่แล้ว หลังจากที่ผมได้ใช้ไปประมาณ หนึ่งพัน กิโลนะครับ ไอ้ หนึ่งพัน กิโลของผมเนี่ย เจ็ดร้อย กิโล ประมาณเกือบเกือบแปดร้อย กิโลแรกอะ่ะ ผมจะวนอยู่บนภูทับเบิก ขึ้นภูทับเบิก ลงภูทับเบิก ไปเขาค้อวนอยู่แถวนี้ครับ แล้วก็ไปจังหวัดเลย กลับมากำแพงเพชร ก็ตอนนี้เกือบเกือบพันกิโลแล้วครับ สิ่งที่เจอคือเวลาตอนขึ้นเขาลงเขานะสำหรับช่วงแรก ๆที่ใช้คือณถึงช่วงตอนนี้เลย แรงอัดดีครับ เวลาลงเนี่ยมี Engine Brake เครื่อง smooth เวลาเร่งรอบสูงๆก็ไม่ได้สั่นมาก ไม่ได้สั่นแบบน้ำมันเกรดที่ผมเคยใช้แบบ ผมเคยเคยใช้ตอนที่มันหาไม่ได้ที่แข้งมันรั่ว ก็ใช้ของน้ำมันตามชาวบ้านใช้อะครับ น้ำมันทั่วไป คืออันนั้นพอเวลาลากรอบสูงๆหรือใช้ความเร็วนานๆ เครื่องมันจะสั่นครับ อันเนี้ยผมใช้ลากยาวๆเลย ก็วิ่งความเร็วอยู่ ร้อยยี่สิบ ถึง ร้อยสี่สิบ บางทีก็มีช่วง ร้อยห้าสิบ บ้าง ก็รอบที่ใช้ค่อนข้างสูงเลยครับ รถผมเนี่ยรอบมันจะได้ประมาณ แปดพัน ผมบางทีก็ใช้ ส่วนใหญ่จะใช้ประมาณ หกพัน รอบถึง เจ็ดพัน รอบ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนิดนึง แล้วเวลาตอนขึ้นเขาเนี่ยบางทีก็ใช้เกียร์ต่ำและรอบสูงเค้นรอบตลอด เพราะว่าของผมขนหนัก ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เกียร์นิ่มเลยผมชอบนะสำหรับการเข้าเกียร์อะไรเงี้ยกำคลัตช์เข้าเกียร์นิ่มมาก ถือว่าราคาเนี้ย ผมโอเคนะ ผมชอบเลย ก็แต่ข้อเสีย ข้อเสียที่ผมเจอนะ อย่างแรกที่คุยกับเขาพี่เขาบอกว่า มันจะใช้ได้แค่ระยะ ไม่เกิน สองพันห้าร้อย กิโล คือเต็มประสิทธิภาพสำหรับน้ำมันกรุ๊ปหนึ่ง อืม อันนี้ผมว่ามันก็เป็นข้อเสียนิดนึง ถ้าสำหรับคนที่ใช้ ยี่ห้อที่มันราคาค่อนข้างสูงขึ้นมานิดนึงใช่ไหม มันก็จะต้องเปลี่ยนบ่อยหน่อย แต่ข้อดีคือถ้าเปลี่ยนบ่อยเราก็จะได้น้ำมันที่สด มันก็จะดีขึ้น สำหรับสายแข่งอะที่เวลาไปแข่งบางทีใช้น้ำมันแพงๆ ผมไปแข่งผมใช้แค่ไม่ถึงไม่ถึง สองพัน โลด้วย พอ free run ไปปุ๊บแข่งสนามนี้เสร็จกลับมายังไม่ถึง สองพัน โลเลย บางทีแค่พันนิดๆก็คือเปลี่ยนแล้วน้ำมันหมดสภาพ แต่ถ้าสำหรับตัวเนี้ยผมก็ไม่เสียดายนะ เพราะราคามันก็ไม่ได้แพง ถ้าเอาไปแข่ง free run ปุ๊บไปแข่งเสร็จปุ๊บกลับมาเปลี่ยนไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะราคามันถูกมาก ถ้าสำหรับขี่เที่ยวจริงๆ ถ้าเราไม่ได้เที่ยวระยะยาวนะ สมมุติเราไปเชียงใหม่หรือไปเชียงรายหรือลงใต้กลับมามันก็อาจจะยังไม่ถึง สองพันห้าร้อย กิโลก็เปลี่ยนได้นะ แต่ถ้าสมมุติเราจะไปทริปแบบยาวๆออกไปเลย สองพันห้าร้อย เราก็อาจจะติดไปสักสามขวดหรือว่าอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยผมว่าน่าจะมี ตัวแทนที่จำหน่ายเยอะมากขึ้น ก็น่าจะดีกับเรื่องนี้สำหรับน้ำมันเครื่องปกติที่ผมใช้ครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณลิตรละ สองร้อย กว่าๆถึง สามร้อย กว่าๆครับ เป็นน้ำมันเกรดกลางๆ หลังจากที่เปรียบเทียบกับ สอง อันนี้นะครับ ผมว่าอืมตอนนี้ความรู้สึกคือดีพอๆกันเลยนะ หมายถึงว่าความรู้สึกตอนขี่ความรู้สึกเกียร์นุ่มแรงอัดหรืออะไรเงี้ย หรืออะไรหลายๆอย่างอะเครื่องสั่นหรือไม่สั่น ผมว่าตอนนี้ความรู้สึกคือมันสามารถเทียบกันได้แต่ก็ เรื่องข้อเสียนั่นแหละครับเรื่องระยะระยะทางระยะเวลาอะไรเงี้ยครับแต่สำหรับตอนนี้ที่ผมใช้มานะผมก็เค้นรอบสูงก็ใช้รถหนักพอสมควรผมว่าดี สำหรับตัวผมนะเรื่องลิงก์โค้ดอะไรพวกนี้ตอนนี้มันยังพอมีครับที่เขาให้ผมมาก็คือรีบเก็บก่อนเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เขาจะตัดโค้ดทุกอย่างแล้วบริษัทบริษัทใหญ่เขาจะไม่ให้ใช้แล้ว ก็รีบๆเก็บไว้ก่อนนะครับก่อนที่มันจะหมดก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ สำหรับพี่ไรเดอร์อันนี้เขาบอกฝากบอกมานะครับว่า ใครที่เป็น Messenger อิสระ Line Man Food Panda Grab หรือว่า Robinhood อะไรพวกนี้ครับทางบริษัทลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยกับราคาซื้อ สำหรับรถใหม่ๆนะครับก็ใช้ ผมว่า สิบ สี่สิบ ก็พอน้ำมันเขาบอกว่ามันจะเป็นอีกตัวหนึ่งคือน้ำมันเกรดมันจะดีกว่านี้ แต่ตัวนี้ผมว่ามันไม่ได้แย่นะสำหรับที่ผมขี่มา ประมาณ ห้าหก วันไม่ใช่ ห้าหก วันสิ ประมาณเกือบเกือบอาทิตย์แล้วอะเพราะว่าผมใช้รถค่อนข้างหนักก็มีขึ้นภูด้วยเพราะว่า มันเป็นทางที่ขึ้นเราต้องใช้เนาะ มันเป็นทางเป็นทางที่เราไปชมธรรมชาติเออมันต้องใช้รอบสูงอยู่ยังไงก็ลองไปหาใช้ดูครับถ้าเผื่ออะไรที่มันดีผมก็บอกว่าดีอะไรที่มันเป็นข้อเสียผมก็บอกเป็นข้อเสียลองใช้ดูครับราคามันไม่ได้แพงถ้าชอบก็ใช้ต่อไม่ชอบก็ผ่านไป ก็แค่นั้นแต่ตอนนี้ผมโอเคนะผมจะซื้อมาอีกจะใช้อีกชอบยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอ้อแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับรายการบิดตามฝันก็คือตอนนี้กำลังจะทำไปเรื่อยๆครับ เป็นการเที่ยวไปด้วยแล้วก็ ทำประโยชน์เพื่อสังคมช่วยคนไปด้วยยังไงฝากไว้ด้วยนะครับก็จะรีวิวสถานที่เที่ยวต่างๆด้วยขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
คือก็ถึงเวลาเติมแล้วครับ เมื่อกี้ออกมาจาก กำแพงเพชรตอนออกมาผมยังสังเกตอยู่ว่ามันมันยังมีน้ำมันเครื่องอยู่ ทีเนี้ย นี่แหละที่มันเป็นปัญหาของรถผมก็เดี๋ยวลองเติมเข้าไปก่อน ก็อันนี้ ปกติแล้วครับเติมขึ้นมา อยู่ในระดับปกติละ ใช้น้ำมันไปประมาณ สามร้อยมิลครับเมื่อกี้สามร้อยมิลลิลิตร โอเคก็เดี๋ยวคอยตรวจสภาพกันต่อไปครับ ตอนนี้วิ่งมาประมาณ พันนิดๆแล้วครับพันพันพันกว่ากิโลแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน ตอนนี้เออเรื่อง เครื่องสั่นเริ่มมีมาบ้างนิดๆแต่อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันหายด้วยมันก็เลยสั่น แล้วก็การเกียร์นิ่มอะไรพวกนี้ก็ยังยังถือว่ายังโอเคอยู่ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากสำหรับรถผมนะ เดี๋ยวลองกลับไปดูตอนนี้ผมน่าจะยิงตรงกลับกรุงเทพแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวไปดูที่กรุงเทพอีกทีละกัน